และมาในวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนาะได้มาทำการเพิ่มยอดวิวในส่วนของตัวคลิป Tiktok ของตัวเองกันโดยวิธีทำตอนแรกเนาะให้เราได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์นี้กันเลยเดี๋ยวเราจะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของคอมเมนต์และก็คำอธิบายของตัวคลิปวิดีโอสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานทำตามกันไปได้ไปง่ายกันได้เนาะแล้วทีนี้เราจะได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์อย่างในวันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวในตัวคลิป Tiktok ของเราเองให้เราได้กดคลิกเข้าไปกันเลยที่ตัวแพลตฟอร์ม Tiktok ตรงนี้ และก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าต้องการที่จะเพิ่มอะไร เพิ่มยอดวิวของคลิป Tiktok ก็จะอยู่ตรงนี้เลยกดคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราเสร็จแล้วที่ตัวหมวดหมู่นี้ทีนี้ให้เลือกกันต่อที่ตรงบริการหรือก็คือเรทราคาโดยเขาจะมีให้ได้เลือกแบบนี้เลย เราจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไปกันได้เลยเนาะเมื่อเลือกกันได้แล้วถ้าเห็นตัวหมวดหมู่และบริการประมาณนี้ทีนี้ก็ให้เราได้กดย้อนกลับมา ที่ตรงตัวคลิป Tiktok ของเราเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะโดยกดเข้าไปที่คลิปวิดีโอแบบนี้เลยแล้วสำหรับมือถือเขาจะมีปุ่มสัญลักษณ์แชร์เนาะให้เราได้กดคัดลอกลิงก์ก็กดเข้าไปแล้วเขาจะขึ้น copy link เราก็มาได้เลยสำหรับคอมที่มีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็กดคลิกตามมาได้เลยพอได้ลิงก์ของตัวคลิป Tiktok กันได้แล้วทั้งมือถือและคอมมาทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อที่จะเอาลิงก์มาวางในส่วนตรงด้านนี้พอได้วางลิงก์กันได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มพอได้วางทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปเลยแล้วก็นี่เลยหลังจากที่ได้สั่งซื้อกันไปได้รอสักครู่เองเนาะตอนนี้ยอดวิวก็ได้เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว ก็จากเมื่อกี้ของเดิมกันเลย มีอยู่แค่ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็คือ 16นี่นะ